วัดคมบาง ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และชมรมวีสตาร์คลับ เครือข่ายเข้าวัดวันอาทิตย์ เสนอ
สวัสดีค่ะ โครงการสนับสนุนวัดเป็นศูนย์กลางสร้างสุขของชุมชน เป็นหนึ่งในโครงการที่ สำนักงานกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพ สสส ได้เล็งเห็นความสำคัญของวัด ซึ่งในอดีตนั้น วัดมีความสำคัญของ ชาวพุทธเป็นอย่างมาก เป็นทั้งศาสนสถาน โรงเรียน โรงพยาบาล และศาล อยู่ที่เดียวกันทำให้ประชาชนใกล้ชิดกับพุทธศาสนามากขึ้นค่ะ และความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การศึกษา การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่รุดหน้า ประชาชนเร่งรีบทำการทำงาน แข่งขันการสร้างความร่ำรวยให้กับตนเอง ทำให้ห่างไกลศาสนายิ่งขึ้นค่ะ
ศาส
และที่สำคัญ ระบบราชการไทย รับเอาแบบอย่างจากชาติตะวันตก กำหนดให้สถานประกอบการทั้งรัฐและเอกชนหยุดงานในวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันที่ชาวพุทธเสียประโยชน์อย่างมากค่ะ เด็กและเยาวชนวัยทำงาน ไม่มีโอกาสได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมเลย จึงเป็นชาวพุทธแต่เพียงชื่อ ไม่ได้รู้หลักการดำรงชีวิตแบบ วิถีพุทธแต่อย่างใด กลายเป็นกบเฒ่านั่งเฝ้ากอบัว ไม่ได้ริมรสของเกสรว่าหวานเพียงใด วัดวิถีพุทธเฉลิมพระเกียรติ วัดคมบาง ตำบลคมบาง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี เป็นหนึ่งใน 80 วัดทั่วประเทศที่ได้รับพิจารณา คัดเลือกให้เป็นวัด ดำเนินกิจกรรมตามโครงการ เข้าวัดวันอาทิตย์ ได้ดำเนินกิจกรรมตามแนวทางของวัดวิถีพุทธ 4 ข้อดังนี้ 1. สงบร่มเย็นสะอาดตา สว่างใจ 2. สืบต่อศาสนา ร่วมใจศึกษาพระไตรปิฎก 3. บวชเนกขัมมะบารมี และ 4. พุทธอาสา สะสมบุญได้ไม่ต้องใช้เงินค่ะ บรรยากาศอันสงบร่มรื่นของวัดคมบาง ปราศจากเสียงอึกทึกครึกโครม งานรื่นเริง ปลอดพุทธพาณิชย์ หรือเสียงโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ มีเพียงป้ายเชิญชวนเข้าวัดปฏิบัติธรรม บำเพ็ญกุศลในวันอาทิตย์ ซึ่งไม่ได้มีการโฆษณาชวนเชื่อแต่อย่างใด บุคคลใดได้เข้ามาสัมผัสแล้ว รู้เห็นด้วยปัญญากับธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง อาคารสถานที่เริ่มจากบริเวณสนามหญ้าทั่วไป ห้องน้ำทุกห้อง กุฏิ ศาลาบำเพ็ญบุญ หอสวดมนต์ หอปฏิบัติธรรม หอนอน เรือนนอน มีความสะอาดได้รับการเอาใจใส่อย่างดี เพราะเป็นที่พบเห็นแล้ว เป็นบุญตาของผู้มาเยือน ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของภาชนะอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ สามารถหยิบใช้ได้อย่างสะดวกสบาย บุคคลใดใช้บุคคลนั้นเก็บ สร้างความมีระเบียบวินัยให้กับตัวเองค่ะ
ทำพระนิพพานให้แจ้ง ข้าวปลาอาหารของท่านทานบดีทั้งหลาย จึงเป็นประดุจอาหารทิพย์ อาหารที่เป็นไปเพื่อหนทางสวรรค์และพระนิพพาน ท่านทานบดีทั้งหลาย แม่น้ำทุกสายย่อมไหลรวมลงไปสู่มหาสมุทรฉันใด พ่อทานแห่งบุญก็ย่อม
การทำวัดเช้าเย็น สวดมนต์ ฟังธรรม นั่งสมาธิ ทำให้จิตสงบ ส่งผลให้เกิดความสว่างภายใน รู้แจ้งเห็นตามธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หอสมุดสีฟ้า แหล่งรวมสัมภวิชาการ และธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศูนย์ศึกษาพระไตรปิฎก ตามกิจกรรมที่จัดขึ้นทุกวันพระและวันอาทิตย์ เช่น กิจกรรมพระไตรปิฎกศึกษา คุณยายคุณตาค้นธรรม เยาวชนค้นธรรม ถอดรหัสธรรม ตอบปัญหาธรรมะ และรายการธรรมะจากพระสูตร ที่พระสงฆ์ได้แสดงขึ้นทุกวันอาทิตย์ค่ะ พระไตรปิฎกไม่ได้อยู่แต่ในตู้เพียงเท่านั้น นำออกมาช่วยการศึกษาเพื่อสืบต่อพระศาสนาให้มั่นคงต่อไป การปฏิบัติธรรมรักษาศีลแปดในวันอาทิตย์และวันพระ และการเข้าค่ายปฏิบัติธรรมของสถานศึกษาที่มาจัดที่วัดคมบางกว่า 80 ค่าย ทำให้ทุกวันนั้นมีประชาชนมารักษาศีลอย่างต่อเนื่อง ค่ะ ในวันที่ 9-16 ธันวาคมนี้ จะมีการทบทวนการปฏิบัติธรรมครั้งใหญ่ จะมีพุทธศาสนิกชน ร่วมบวชเนกขัมมบารมีอย่างเนืองแน่นเช่นเคย วันนี้ก็มีวิทยากรมาสอนเราทำอาหารหลาย ๆ อย่าง
เดี๋ยวเราไปลองทักทายและถามความรู้สึกของท่านกันเลยค่ะ
ดีค่ะ วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาสอนพวกเราในวันอาทิตย์นี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานวันวิถีพุทธ